หา
ได้ตัวกลางกลางเออ
แต่ก็ฮัก ได้แค่ในใจ
นี่ละ
หา แต่ว่าฮักมันกินบ่ได้ ต่อให้อายทุ่มเทเท่าใด คงบ่ได้หัวใจเจ้ามา อายมันขี้ทุกข์ขี้ยาขี้เหล้าแค่ขี้เมาที่บ่มีค่าต่อให้ใจ มันหักน้องลาก็ฮู้ว่าเจ้าบ่แค่กัน อายมันจนอายมันขี้ทุกข์ บ่อาจสูญเจ้ามาแนบกายเจ้าเป็นหงส์ อยู่ทั้งฟ้าไกลโตอายเก็บมาเฝ้าให้แต่กายหักเจ้า
ย่อที่ลูก เออ
หา แต่ก็หักได้แค่ในใจ หา แต่ว่าหักมันกินบ่ได้ ต่อให้อายทุ่มเทเท่าใด คงบ่ได้หัวใจเจ้ามา อายมันขี้ทุกข์ขี้ยาขี้เหล้าแค่ขี้เมาที่บ่มี ค่าต่อให้ใจ มันหักน้องลาก็ฮู้ว่าเจ้าบ่แค่กัน อายมันจนอายมันขี้ทุกข์ บ่อาจสูญเจ้ามาแนบกายเจ้าเป็นหงส์ อยู่ทั้งฟ้าไกลโตอายแค่มาเฝ้าให้แต่กายหักเจ้า ให้เจ้าเป็นหงส์ อยู่ทั้งฟ้าไกลโตอายแค่มาเฝ้าให้ ที่มันบ่สมเจ้า
อ้ายก็แค่หมาเฝ้าให้นะครับเอ้าข่อยสิไปเก็บกระเป๋าของได้วันไหนข่อยสิเดินทางสี่ทุ่มสิบแล้วนะครับ หกทุ่มสระบุรี ตีสองครึ่งโคราช เอาตีไปเลยตีสามตีสามโคราช ตีสามโคราชเจ็ดโมงหอดบ้านยโส ไปเรื่อยๆ ลุงฟางอยู่ไหนลุงฟางดูแลลูกดูแลออฟฟิศดูแลบ้าน นะทุกคน ถ้ายังไม่นอนตามผมไป ค่ำคืนนี้ไม่ต้องนอนนะพี่น้องชาวต่างประเทศก็ไม่ต้องนอน ให้ผัวป๋าไปเลยแล้วส่งกลับประเทศเลยนะ ระวัง เจ้าของขืนระวังเด้อเจ้าของขืนอยู่อืม โอเคนะครับเด้อให้ลูกชายซื้อแล้วห้าสิบใบโอเค ซื้อเข้ามาได้บ่ซื้อเข้ามา ถ้าคอยเกิดปาฏิหาริย์ในห้า ห้าพันใบเนี่ย คอยสิเงินหลายนะ สิบ่ได้ซื้อรถไอ้แม่ตุ้ยมาสองแสนบอกแล้วให้ไปดาวซื้อได้สองแสน พอเอาอีกล้านหนึ่งบอกว่ารถมันล้านสอง อืม นั่นล่ะ ถ้าคิดว่าแต่ว่าถ้าว่าถึงก็ว่ามันหยังครับอืม เดี๋ยวพอกัน นะทุกคนเด้อ ตามนั้นนะทุกคนนะ สวัสดีและสวัสดีครับผม